สวัสดีครับกับสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับ เอฟ ซี ร้านพิเนตรออดิโอทุกๆท่านนะครับแล้วก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาววงการเครื่องเสียงกลางแจ้งครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ อี พี นี้เป็นคลิปเช้าประจำวัน ที่ ยี่สิบสี่ นะครับวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมจะพามาชมนะครับเป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นดอก สิบแปด นิ้วของ PR นะครับเข้ามาใหม่เมื่อวานประมาณ ร้อยกว่าดอกนะครับตัวนี้ก็เลยหยิบยกมารีวิวให้ พี่ๆสมาชิกนะครับได้รับชมกันในช่วงเช้าๆนะครับมีสินค้าตัวไหนที่เข้ามาใหม่ผมก็จะ อัปเดตมารีวิวนะครับให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันทุกๆวันนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ ดอก สิบแปด นิ้ว PR Audio นะครับตัวนี้ดอกละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับเป็นตัวแม่เหล็ก สี่สิบ มิลนะครับตัวนี้แม่เหล็กสองชั้นนะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ แม่เหล็กสองชั้น หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับสำหรับตัวนี้ แล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นรุ่นตัว สามสิบ มิลนะครับแม่เหล็กหนึ่งชั้นนะครับตัวนี้ ก็มีให้ท่านเลือกทั้งสองแบบทั้งสองรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น สี่สิบ มิลนะครับ สามพันห้าร้อย บาทรุ่น สามสิบ มิลนะครับแม่เหล็กหนึ่งชั้นนะครับตัวนี้ สามพัน บาทนะครับท่านไหนที่สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับมีจำหน่ายนะครับมีประมาณร้อยกว่าดอกนะครับเข้ามาแล้วนะครับตัวนี้เข้ามาเมื่อวานนะครับ วันนี้ก็เลยขออนุญาต หยิบยกนะครับมารีวิว ทาง YouTube ให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นดอกสิบ ห้านิ้วนะครับตัวนี้สิบห้านิ้วเป็นโครงหล่อนะครับเข้ามาประมาณ ยี่สิบกว่าดอกนะครับสำหรับโครงหล่อนะครับตัวนี้ดอกละ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับแล้วก็จะเป็นดอกทำนะครับของอบอ้อมนะครับตัวนี้ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับที่แปดโอห์มนะครับตัวนี้โครงหล่อนะครับ ตัวนี้ ดอกละ สองพัน ห้าร้อย บาทนะครับดอกละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับอบอ้อมนะครับดอกทำนะครับท่านไหนที่สนใจนะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ดนะครับช่องทางการติดต่อนะครับแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะครับศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับไม่ว่าจะจะเป็นดอกสิบสองนิ้วนะครับตัวนี้สิบสองนิ้ว สามร้อย เอฟ นะครับ สองนิ้ว สามร้อย เอฟ เป็นโครงปั๊มนะครับตัวนี้ดอกละ สองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับสำหรับดอก สามร้อย เอฟ นะครับจะเป็น PR นะครับ PR สิบสองนิ้วก็ มีนะครับผมแล้วก็จะเป็นตัวดอกคาเนะนะครับพริกขี้หนูนะครับตัวนี้ดอกละ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับพริกขี้หนูนะครับตัวนี้เสียงดีนะครับเป็นโครงหล่อนะครับตัวนี้โครงหล่อสามร้อยวัตต์ เอ่อห้าร้อยวัตต์นะครับขออภัยตัวนี้ห้าร้อยวัตต์นะครับแล้วก็จะเป็นตัวสามร้อยวัตต์นะครับของไอบ้านะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็ mid high สุดยอดนะครับน้ำเสียงสุดยอดนะครับสำหรับ ไอบ้านะครับท่านไหนที่สนใจตัวไหนก็ inbox เข้ามาได้นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับเป็นคลิปช่วง เช้าๆนะครับโซน ดอกลำโพงมือหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปวันนี้นะครับท่านไหนที่ยังมองหาชื่นชอบตัวไหนก็ inbox เข้ามาได้นะครับมีไอบ้านะครับไอบ้าจะเข้ามาประมาณอีก สองสาม วันนะครับสำหรับดอกไอบ้านะครับท่านไหนที่เป็น เอฟ ซี นะครับของแบรนด์ไอบ้านะครับก็รอชมรอติดตามได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบการรีวิวนะครับท่านไหนที่ยังมองหาดอกสิบแปดนี้ก็ตามที่ผมได้แจ้งไว้เลยนะครับ สี่สิบ มิลนะครับแม่เหล็กสองชั้นดอกละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับแล้วก็สามสิบมิลนะครับดอกละ สามพัน บาท อันไหนยัง ขาดเหลือตัวไหนนะครับก็แวะเข้ามาชมได้นะครับมีเยอะนะครับสำหรับร้านพิเนตรออดิโอไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของไฟพานะครับไฟพาก็มีนะครับมีทั้ง อาร์ จี บี แล้วก็ ทีวันนะครับ มีให้เลือกนะครับปากแหลมลายเล่นะครับก็มีนะครับผมตัวนี้เป็นสินค้าใหม่นะครับปากละสอง หนึ่งพัน สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับสำหรับปากลายเล่ใส่คอมห้าสิบนะครับคอมสี่สี่ได้นะครับผม อ่าแล้วก็จะเป็นดอกมือสองนะครับโซนมือสองบ้างนะครับดอกสิบสองนิ้วก็ พอมีให้ทุกท่านได้รับชมอยู่นะครับหลักร้อยนะครับจนถึงหลักพันต้นๆนะครับสำหรับดอกมือสองนะครับผมถัดมาด้านหลังก็จะเป็นตัวยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับของไอบ้านะครับก็มีนะครับดอกละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับดอกไอบ้านะครับดอกนาโนวานะครับตัวนี้อ่า เป็นตัวหนึ่งแปดหนึ่งนะครับดอกละ หนึ่งพัน สี่ร้อย บาทนะครับสำหรับตัวนี้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับก็จะเป็นออดิโอจ็อกกี้นะครับโครงปั๊มนะครับเดิมๆนะครับดอกละ หนึ่งพัน ท่านไหนสนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้คลิปช่วงเช้าๆนะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับชอบขาดเหลือตัวไหนก็ inbox เข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับคอร์สสองทางสามทางนะครับของ ดี บี เอ็กซ์ ของทาดานะครับ Power Mix นะครับก็พอมีให้พี่ๆสมาชิกได้เลือกชมอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นตูดแหลมนะครับมือสองนะครับหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับผม ไฟเสานะครับไฟตามไฟหลักนะครับผมตาม สายทางนะครับเอาไปประดับเวลาออกงานนะครับก็แวะเข้ามาชมได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับไม้ลอยนะครับเดี๋ยวจะพาชมไม้ลอย เข้ามาใหม่แล้วนะครับสำหรับ ชุดไม้ลอยนะครับไมโครเทคตองสามนะครับเซตนี้จะมีตองสามแล้วก็จะเป็นตอง ตองหนึ่งนะครับ ตองสามก็ ไม้ก็ราคา up ขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับราคาไม้นะครับท่านไหนที่สนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับสำหรับตองสามราคาอยู่ที่ สองพัน เจ็ดร้อย บาทนะครับ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับสำหรับตองสามนะครับตองหนึ่งก็อยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจไมค์ลอยนะครับเอาไว้ใช้งานนะครับ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับสำหรับตองสามนะครับ บอร์ดคุมไฟนะครับของดิสโก้นะครับตัวนี้ ก็มีจำหน่ายนะครับมือหนึ่งนะครับดิสโก้สองสามอ่า สองสี่ศูนย์นะครับเป็นตัวสองสี่ศูนย์นะครับ ท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นคิงคองนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ ดิสโก้อยู่ที่ สองพันสองร้อย บาทนะครับสำหรับบอร์ดดิสโก้นะครับผมเป็นสินค้าใหม่นะครับตู้ พี เอส นะครับมือมือหนึ่งนะครับตัวนี้ใบละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับเป็น ตู้มือหนึ่งตู้ใหม่นะครับสิบสองนิ้วนะครับสิบห้านิ้วใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับมีจำหน่ายที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับเป็นของแบรนด์ N Audio นะครับก็ถือว่าเป็นช่างฝีมือดีนะครับทางกาฬสินธุ์นะครับท่านไหนที่สนใจสินค้ามือหนึ่งก็มือหนึ่งมือสองนะครับก็แวะเข้ามาชมได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคอม อ่าห้าสิบนะครับของคาเนะนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับปากแหลมนะครับตองแปดของ NPE ก็มีนะครับ อ่าเป็นของ ไอบ้าก็มีนะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับของไอบ้านะครับผม ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิป สั้นๆนะครับ สำหรับท่านไหนที่สนใจตัวไหนก็สอบถามเข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ดครับแล้วก็ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ